นี่จะเป็น รุ่น S8 นะคะ เป็นสีเทา ทูโทน อันนี้คันใหญ่นะคะ เบาะหลังจะนั่งได้2คน แล้วก็ อัปเกรดมาใหม่นะคะ เป็นรุ่นใหม่เลย ก็คือยังไม่มีรีวิวเลย โรงงานก็ยังไม่มีรูปจริง คันนี้ลูกค้าสั่งนะคะ สั่งโดยที่ยังไม่เห็นตัวจริงด้วย ไม่รู้ออปชันรายละเอียดแบบลึกๆด้วยนะคะ ว่าเป็นยังไง นี่ก็จะส่งให้ลูกค้าดูด้วย แล้วก็ทำรีวิวไว้สำหรับรุ่นนี้ ถ้าเกิดว่าโดนแดดนะคะ ตัวนี้เป็นสีเทาก็จริง แต่เวลาโดนแดดมันจะออกเหลือบมุกม่วงนะคะ สวยมากตอนโดนแดด โอเค แต่ตัวนี้ก็จะเป็นเกียร์โลนะคะ จะมีเกียร์โลให้เวลาขึ้นเนิน รถบางรุ่นเนี่ยขึ้นเนินกำลังไม่พอหรือคนนั่งเยอะนะคะ จะไม่มีเกียร์โล แต่ว่ารุ่นนี้มีเกียร์โล ก็คือ ผลักเกียร์ตรงนี้ได้เลย ก็จะเป็นเกียร์โล ไว้สำหรับเวลาขึ้นเนินมันก็จะออกตัวมีกำลัง แล้วก็ฝั่งนี้จะเป็นเบรกมือค่ะ เบรกมือกันรถไหลนะคะ เหมือนเบรกมือรถยนต์นั่นแหละค่ะ กดแล้วก็ดึงขึ้น แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นเบรกเท้านะคะ เบาะใหญ่มากนะคะ นั่ง2คนแล้วก็สามารถพลิกกลับมาเป็นกระบะได้ เดี๋ยวจะเปิดให้ดูค่ะ อันนี้ข้างหน้า เต็มๆอีกทีนะคะ สีสวยด้วยค่ะ เบาะสีน้ำตาลนะคะ แบตเตอรี่ 48 โวลต์ 20 แอมป์นะคะ 4 ลูกอยู่ใต้ที่นั่งตรงนี้ จะยกกล่องออกมาชาร์จก็ได้ หรือว่าจะชาร์จผ่านตัวรถก็ได้นะคะ ทีนี้มาดูหน้าจอนะคะ หน้าจอคันนี้ใหญ่ใหญ่แบบใหญ่มากเลยนะ ใหญ่แบบใหญ่มากเลย เดี๋ยวเปิดให้ดูค่ะ นี่ หน้าจอสวยมากด้วย เราจะเห็นว่าหน้าจอเนี่ยเป็นLED ก็คือพอถ่ายแล้วเนี่ยไม่กระพริบเลยนะคะ คือเห็นตัวเลขชัดหมดเลย หน้าจอใหญ่มากนะคะ ใหญ่กว่าฝ่ามืออีก น่าจะประมาณ2ฝ่ามือได้อะแล้วก็กว้างด้วยนะคะกว้างเกือบ1คืบ แล้วก็สีสันสวยงามนะคะ มีบอกปริมาณแบตทั้งเป็นขีด แล้วก็เป็นตัวเลขตรงนี้นะคะ แล้วก็บอกความพร้อมการใช้งานนะคะ ตัวนี้จะเป็นความเร็วนะคะ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นทริป อันนี้ทริปนะคะ ต่อครั้ง อันนี้น่าจะเป็นไมล์รวมนะ อันนี้ ยังไม่เคยขายรุ่นนี้เหมือนกัน แต่ตรงนี้คิดว่าน่าจะเป็นไมล์รวมค่ะ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นตัวเปิดไฟนะคะ ทีนี้ จะไม่เห็น ตรงนี้นะคะก็จะมี แตรนะคะ เลี้ยวซ้ายขวานะคะ ก็จะขึ้นโชว์ที่หน้าจอเหมือนกันนะคะ แล้วก็จะมีไฟหน้า เดี๋ยวดูนะคะ พอเปิดแล้วสว่างมากนะคะ สูงด้วยสว่างด้วยนะคะ นี้แล้วก็นอกจากไฟหน้าแล้วยังจะมีไฟสูงให้ด้วยนะคะ เห็นไหมคะ เปิดปิดไฟสูงได้นะคะ แล้วก็มาฝั่งนี้จะเป็น3 speed นะคะ 1 2 3 นะคะ speed ของรถไฟฟ้าก็จะเหมือนกันทุกรุ่นก็คือเป็นตัวที่ล็อกความเร็วนะคะไม่จำเป็นจะต้องเปลี่ยนหรืออะไรเหมือนรถยนต์นะคะ เดินหน้าถอยหลังนะคะ ตัวนี้เป็นล็อก ตัวนี้ก็ล็อกกันไหลได้นะคะ พอกำแล้วก็กดตัวนี้ลงก็ล็อกกันไหลได้ นี่นะคะเหมือนกันล็อกกันไหล หรือจะใช้เบรกมือก็ได้นะคะ เหมือนกัน ตัวนี้แค่ตัวนี้ก็ไม่ขยับแล้วค่ะ ทีนี้ ดูด้านท้ายนะคะ นี่ด้านท้ายไฟแบบ สว่างสดใสมากๆนะคะ ก็จะให้ดูด้านหน้าอีกครั้งหนึ่ง เป็นไฟ LED นะคะ คือสว่างสว่างมากเลยตอนกลางคืน อันนี้ไฟตัวนี้ จะเป็นเหมือน Daylight นะคะ จะติดตลอด เปิดไฟมาแล้วสวยมากเลย ล้อ ตัวนี้เป็นดรัมเบรกนะคะ ยังเป็นดรัมเบรกอยู่ แต่ว่า วงล้อตัวนี้นะคะ เป็น 10 นิ้ว 10 นิ้วคือแม็ก 10 นิ้วนะคะ ตอนนี้บางร้านคือบอกว่า 14 นิ้วบ้าง 16 นิ้วบ้าง 12 นิ้วบ้าง คือมันไม่มี คือเวลาเขาซื้อเนี่ยเขานับตามแม็ก แม็ก 10 นิ้ว ก็ต้องซื้อยางสำหรับแม็ก 10 นิ้ว มันก็จะเป็น 3.0 3.0-10 อย่างนี้นะคะ ตอนนี้ก็เลยลูกค้าเวลาลูกค้ามาถามว่าหาแม็ก 14 นิ้วไม่มีนะคะ รถสามล้อใส่ตอนนี้ใส่แม็กสูงสุดก็แค่ 10 นิ้วอะค่ะ คือมันรวมขอบยางบนล่างแล้วอะมันจะได้ 14 ไม่ได้หมายความว่าจะเป็นล้อแม็ก 14 นิ้ว แล้วก็ ตัวนี้ ดูกุญแจนะคะ กุญแจแบบไม่ซ้ำใครเลย แล้วก็ตรงนี้ก็ยังใช้งานได้เหมือนสามล้อรุ่นอื่นนะคะ ก็คือกดสายฟ้า 2 ครั้งนะคะ หน้าจอจะติดขึ้นมา อันนี้ก็คือสามารถใช้งานโดยที่เราไม่ต้องเสียบกุญแจเห็นไหมคะ ไม่ต้องเสียบบิดใช้งานได้เหมือนกันเลยค่ะ แล้วก็ถ้าเราจะดับรถนะคะ ก็กดรูปกุญแจ ปลดล็อก 1 ครั้งนะคะ รถจะดับนะคะ ถ้าเราสตาร์ทด้วยกุญแจต้องปลด ถ้าเราสตาร์ทด้วยกุญแจรีโมทกันขโมยก็ต้องปลดด้วยกุญแจรีโมทกันขโมยนะคะ จะไปปิดที่ตัวนี้รถมันจะไม่ดับ จะมาเปิดด้านข้างให้ดูนะ อันนี้เป็นที่เปิดด้านข้าง พอพลิกมาปุ๊บ เป็นกระบะใหญ่มากเลยนะคะ เป็นกระบะ เป็นช่องวางของนะคะ บรรทุกของใส่ของคือแล้วก็มีด้านหลังให้ด้วย แล้วก็มีกระบะด้วยนะคะ แล้วก็ยังวางข้างหน้าตรงเท้าตรงนี้ได้อีก เพราะตรงนี้กว้างกว้างมากเลย เดี๋ยวจะพาไปขับ เล่นกัน คือในชุดจะมาทั้งหลังคาอย่างนี้เลยนะคะ คือลูกค้าไม่ต้องซื้อหลังคาเพิ่มแล้ว แล้วก็ตรงนี้นะคะ จะเป็นที่ปัดน้ำฝน ตรงนี้จะเป็นที่ปัดน้ำฝนไฟฟ้านะคะ ไม่ได้ใช้มือหมุน ก็ built-in มาในรถเลย แล้วก็โครงหลังคาก็จะแน่นหนาแข็งแรง จะไปลองขับดูหน้าจอตอนวิ่งกันนะคะ สตาร์ทขึ้นมา ก่อนออกรถนะคะ รุ่นนี้จะมีตัว P นะคะ ถ้าเราไม่กดตัว P มันจะบิดไม่ไปเห็นไหมคะ บิดไม่ได้ล็อกเบรกไม่ได้เหยียบเบรกไม่ได้อะไรนะคะ แต่ว่ารุ่นนี้มีตัว P ก็คือก่อนเราออกรถ กดตัว P 1ครั้งนะคะ แล้วก็บิด เปิดไฟก่อน ไฟหน้านะคะ ชึบ อันนี้ขับมือเดียวนะคะ กดตัว P 1ครั้งแล้วก็บิดนะคะ หน้าจอวิ่งแบบนี้เลยสวยมากตอนกลางคืน นะคะ คือให้ดูหน้าจอนี่แหละค่ะ ให้ดูการวิ่ง นะคะ อันนี้วิ่งในหมู่บ้านนะคะ คือมันทำความเร็วได้ไม่เต็มที่เพราะว่ามีลูกระนาดในหมู่บ้านเยอะพอสมควรเลย นะคะ ไฟสว่างมากนะคะ อันนี้แม่ค้าขับมือเดียวนะ รีวิวให้ดู ให้ดูหน้าจอคือ หน้าจอทำมาได้สวยสวยกว่ารุ่นอื่นเลยค่ะ ไอเปอร์เซ็นต์แบตตรงนี้นะคะ ที่มัน ตัวเลขเปลี่ยนไปมาตรงนี้ไม่ต้องสนใจ เพราะว่าเวลาเราใช้งานเวลาเราบิดมันเป็นดึงเปอร์เซ็นต์แบตมาใช้นะคะ ให้ดูตรงขีดเป็นหลัก แล้วก็อันนี้ก็เป็นแบตใหม่จากโรงงานยังไม่ได้กระตุ้นยังไม่ได้ชาร์จอะไรเลยนะคะ ก็คือประกอบแล้วก็มา test สินค้าก่อนจะส่งลูกค้าคือก่อนจะส่งลูกค้าทุกครั้ง จะมีการ test แบบนี้ทุกครั้งเพียงแต่ว่าไม่ได้ถ่ายคลิป อย่างรุ่นนี้ไม่มีรีวิวก็เลยถ่ายคลิปไปให้ลูกค้าดู ด้วยนะคะ ว่าจอมันสวยมันไม่เหมือนจอสำล้อรุ่นอื่นนะคะ จอใหญ่แล้วก็ลูกเล่นเยอะตอนกลางคืนนี่คือไม่มืด <laughs> สำล้อนี่คือใครขับรถอะไรไม่เป็นก็ขับได้นะคะ นั่งสบายๆ จากนั่งท่าไหนก็ได้ จะนั่งขัดสมาธิก็ได้นะคะ ก็คืออย่าไปเครียด อย่าไปเกร็งนะคะ เหมือนแม่ค้าก็ขับมือเดียวนะคะ อีกมือไม่ได้ขับ ก็คือนึกถึงพวงมาลัยรถยนต์เท่านั้นเองค่ะ ก็คือเราไม่ต้องไปเกร็งแขน ไม่ต้องไปเอียงตัวนะคะ แล้วก็ถนนในเมืองไทยเนี่ยมันจะเอียงซ้าย ก็จะมีลูกค้าถามเรื่องของการเอียงซ้ายของรถว่า ทำไมขับสำล้อบางคนนี่ขับ แล้วมันแถเข้าแต่ข้างซ้ายนะคะ ถนนเมืองไทยอะค่ะ มันเอียงซ้ายเพื่อให้น้ำไม่ขัง ให้น้ำลาดลงด้านข้าง มันก็เลยทำให้ถ้าเรา เขาเรียกอะไร ถ้าเราไม่ใช้แขนเลย คือแบบปล่อยเลยอะไรอย่างเงี้ย หรือว่าใช้ตัวบังคับ มันก็จะเอียงไปตามทาง ก็คือเอียงเข้าข้างซ้ายนะคะ ฝึกขับบ่อยๆอะค่ะ เราจะเรียนรู้ได้เอง ให้ดูจอ คือความเร็วมันได้ไม่ถึงที่สุด เพราะว่า มันติดลูกระนาดนะคะ นี่ได้ 42 ก็ต้องเบรกแล้วนะคะ รุ่นนี้ลืมแจ้งไปว่าเป็นมอเตอร์ 1,000 วัตต์ ไม่แน่ใจว่าต้นคลิปได้แจ้งหรือเปล่าค่ะ เป็นมอเตอร์ 1,000 วัตต์ แบตเตอรี่ 48 โวลต์ 20 แอมป์นะคะ สามารถอัพแบตได้ถึง 72 โวลต์นะคะ แต่ว่าก็ต้องเปลี่ยนที่ชาร์จ เพราะว่าที่ชาร์จที่เราแถมให้เป็น 48 นะคะ แต่จริงๆ 48 ก็เพียงพอต่อการใช้งานแล้วค่ะ แล้วก็ตัวนี้มีเกียร์ low ด้วย เวลาเราขึ้นเนิน นะคะ ก็ใช้เกียร์ low พุ่งขึ้นไปแค่นั้นเอง ขึ้นเนินขึ้นสะพาน แต่จริงๆ จากที่ขับทดลองขับมาก็คือแทบคิดว่าไม่ต้องใช้อะค่ะ ไม่ต้องใช้เกียร์ low สามารถขึ้นได้เลยนะคะ นอกจากกรณีที่รถแบกน้ำหนักเยอะจริงๆ พามาขับรถเล่น ในหมู่บ้าน ตอนกลางคืน เดี๋ยวจะ ปิดไฟให้ดูว่านี่เห็นไหม คืออันนี้ปิดไฟหน้า ปิดไฟหน้า ไปช่วงที่มืดๆนะคะ จะให้ดูไฟว่าไฟสว่างจริงๆ ลูกค้าบางท่านบอกว่า ไฟรถสำล้อไม่สว่างเลย ของที่ร้านสว่างค่ะ อันนี้ขนาดแค่ตัว LED เส้นด้านหน้านะคะ นี่พอเปิดปุ๊บแบบคือสว่างเลย นะคะแล้วก็มีไฟสูงชึบเนี่ย คือไฟรุ่นนี้สว่างจริงๆ สว่างทั้งหน้า พอจอดเสร็จปุ๊บเราต้องกดตัว P 1 ครั้งถึงจะออกรถได้นะคะ อันนี้ก็เป็นตัว safe ที่เพิ่มขึ้นมา ตรงนี้ดียังไงดีตรงที่รถไฟฟ้าไม่มีเสียงค่ะ แล้วบางทีเราเปิดรถทิ้งไว้แบบนี้ค่ะ แล้วก็ไปทำนู่นทำนี่หรือยืนคุยกัน อันนี้เคยเจอเคสในกรณีนี้จริงๆ ก็คือไปส่งลูกค้าแล้วก็คุยกันเนี่ยแหละค่ะ แล้วก็เปิดรถทิ้งไว้นะคะ แล้วก็ลืมล็อกเบรกนะคะ ก็กลายเป็นว่าพอเอามือมาโดนคันเร่งอ่ะ นิดเดียวเองมันก็พุ่งเลยนะคะ ตรงนี้ทำมาก็คือดีกับผู้ใช้งานทุกครั้งก่อนออกรถนะคะ กดตัว P จะช่วยทำให้รถมันไม่พุ่งนะคะ เวลาเราเผลอหรือลืมหรือไปโดนคันเร่ง หรือจะลงจากรถอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ทุกครั้งที่เบรกทุกครั้งที่สตาร์ท แล้วกดตัว P ก่อนออกรถนะคะ ดีมากๆเลยเป็น safety ที่น่าจะมีในทุกรุ่นเลยเนาะ <laughs> ก็กำลังแจ้งไปอะไรที่เป็นข้อบกพร่องนะคะของรุ่นอื่นๆ แต่ว่ามันก็บางครั้งมันก็จำกัดด้วยราคา คือบางทีการใช้งาน ครบทุกอย่างเพียบพร้อมทุกอย่าง อุปกรณ์ดีทุกอย่าง มันก็จำกัดด้วยราคา เพราะอย่างลูกค้าบางท่านก็จะบอกว่าโอ๊ยร้านนู้นถูกกว่าร้านนี้ถูกกว่า แต่ว่าจริงๆแล้วเบื้องลึกมันมีมอเตอร์ มันมีแบตเตอรี่ มันมีอุปกรณ์หลาย ๆ อย่างที่บางทีเรา มองด้วยตาเปล่าเราคิดว่ามันเหมือนกัน แต่เวลาเราสั่งโรงงานเนี่ยมันไม่เหมือนกัน มันมีรายละเอียดให้เราเลือกว่าเราอยากได้แบบไหน อยากได้สเปคไหนมาขายนะคะ อันนี้ก็พามาขับรถเล่น <laughs> หนึ่งรอบนะคะ หนึ่งรอบปึ๊บ โอเค ก็เป็นรีวิวคร่าวๆก่อนนะคะ เดี๋ยวมีโอกาสแล้วจะทำรีวิวมากกว่านี้นะคะ แล้วก็จะทำหลายๆสีนะคะ ให้ลูกค้าเลือกอีกทีหนึ่ง เดี๋ยวเรามาดูเกียร์ถอยหลังนะคะดังมาก ต้องรีบปิดเสียงดังมากในหมู่บ้าน โอเค อันนู้นคัน 15,900 รอส่งลูกค้านะคะ โอเคค่ะจบรีวิวเบื้องต้นไว้เท่านี้ก่อนนะคะ ถึงการใช้งานนะคะ แล้วก็ความแปลกใหม่ที่ได้ในรถรุ่นนี้ ใครสนใจนะคะ ราคาตอนนี้ 31,900 ส่งฟรีจัดส่งให้ทั้งคันแบบนี้เลยนะคะ พร้อมใช้งานลูกค้าไม่ต้องไปประกอบอะไรเพิ่มอีกแล้ว หลังคาอะไรก็ติดตั้งให้นะคะ ที่จะประกอบเพิ่มก็จะมีกระจกด้านข้างนะคะ เป็นกระจกหูช้างด้านข้าง ยึดไม่ยากค่ะ ก็จะมีน็อตให้ยึดเข้าตรงนี้เลยนะคะ ติดตั้งแค่อย่างเดียว เพราะว่าไปแล้วมันเดี๋ยวหักนะคะ ระหว่างขนส่ง ที่เหลือตรงนี้ก็คือเราประกอบให้หมดแล้วนะคะ ไปเป็นคันสวยงามแบบนี้เลย สีสวยแบบนี้เลยนะคะ เวลาโดนแดดจะเป็นสีเหลือบมุกนะคะ สวยมาก ใครสนใจก็ติดต่อได้นะคะ รุ่นนี้มานิดเดียวค่ะ ตอนแรกว่าจะไม่ทำรีวิวแล้ว เพราะว่าของมันมาน้อย แต่ว่า สวยดี พอประกอบขึ้นมาแล้วสวยมากนะคะ ก็เลย ทำรีวิวให้ลูกค้าได้ชมกันค่ะ